สรุปแฟนมังงะดราก้อนบอลบาดักอาฟเตอร์ เรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากที่บาดักทำการปฏิวัติกองทัพฟรีเซอร์ บาดักที่คิดว่าตัวเองน่าจะตายไปแล้ว
จู่ๆเขาก็ฟื้นขึ้นมาในสถานที่ที่เขาไม่คุ้นเคย ซึ่งจริงๆ แล้วเขาได้รับการช่วยเหลือจากชาวดาวยาแดรด โดยที่ชาวยาแดรดตั้งใจจะตอบแทนบุญคุณบาดักที่ช่วยเหลือเขาเมื่อไม่กี่ปีก่อน โดยเขาได้เล่าว่าก่อนที่บาดักจะถูกเป่าจากฟรีเซอร์ เขาได้ใช้วิชาเคลื่อนย้ายพริบตาพาบาดักหนีออกมาทัน
บาดักที่รอดชีวิตมาได้ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะโค่นล้มฟรีเซอร์ให้จงได้ เขาจึงอุทิศตัวเองในการฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดชาวไซย่า เช่นกันกับลูกชายของเขาที่เขาเห็นในนิมิต หลังจากเวลาผ่านไปไม่กี่เดือน บาดักก็ได้เสื้อผ้าใหม่สุดเก๋ แต่พลังในตอนนี้ของเขายังเพิ่มขึ้นมหาศาล ด้วยความช่วยเหลือของชาวดาวยาแดดทำให้เขาสามารถใช้วิชาเคลื่อนย้ายพริบตาได้อีกด้วย บาดักจึงถือโอกาสนี้เพื่อทดสอบฝีมือของเขา
เขาล่ำลากับชาวยาแดรดและมุ่งหน้าไปที่ดาวฟรีเซอร์หมายเลข5
อชแวบ เฮ้ยผีหลอก ไม่ต้องพามเยอะพี่แกก็ซัดป้าไปหนึ่งที เฮ้อ พี่แกคนเดียวก็ซัดกองทัพฟรีเซอร์ซะย่อยยับเลย บอกได้คำเดียวว่าเละ นี่แกเป็นใคร เดี๋ยวขอ act หน่อย มายืน act เท่ได้สักพัก พอปะมือกันจริงๆ ก็ได้รู้ว่า ฝีมือแม่งไม่ได้ครึ่งขี้เล็บ เชื่อกูยืน act มาตั้งนาน ฮะ
GG Easy นะน้อง
นอนนี้ หลังจากนั้นบาดักก็ไปขโมยชุดเกราะมาใส่ แต่งหล่อเสร็จแล้วก็จบตอน